คือคีย์สดๆเลยนะครับในระบบเว็บไซต์เลยครับ สองรายงานการพัฒนาหมู่บ้านตำบลน้องก็เป็นคนรับผิดชอบก็หรือว่ามีคนอื่นมีทางพนักงานเพิ่มมอบ ให้เขาหรือว่า คนอื่นทำก็เรื่อง VDR กับ VTR หมู่บ้านต้นแบบสารสนเทศคนเดียวกันครับ ไม่ครับ คนเดียวกันครับยังนั่นคนเดียวกันเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบคนเดียวกันทั้งเรื่องศูนย์ข้อมูลกลางทั้งเรื่อง หมู่บ้านสารสนเทศต้นแบบแล้วก็เรื่องการเพราะว่าถ้าอำเภอเลือกเอาหมู่บ้านไหนตำบลไหนเป็นหมู่บ้านต้นแบบสารสนเทศนะครับ หมู่บ้านนั้นจะต้องทำ VTR VDR ของส่งไปแล้วนะเดี๋ยวกันจะแก้ได้บ่ได้พูดเดี๋ยวต้องศึกษาความนั้นก็เนาะ
เขียนมา ท้องถิ่น
เลือกแต่ละศาสตร์มาที่บ้านสถานสองนะครับ ปีนี้ก็